สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับไมค์กันนะคะ วันนี้ไมค์มีรถส่งมอบอีกหนึ่งคันค่ะนำเสนอ อันนี้ก็จะเป็นรุ่น XLS นะคะ ราคารถอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน แต่พิเศษวันนี้ราคารถเอ่อลดราคารถ หนึ่งแสน บาท ราคาจะเหลืออยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะคะ แล้วก็วันนี้ลูกค้าเราก็แต่งแบบจัดเต็มเลยค่ะ พร้อมยกส่งนิ้ว แล้วก็เปลี่ยนปีกนกเป็น Profender นะคะ อันดับแรกเลยที่ลูกค้าเราเปลี่ยนก็คือเป็นกระจังหน้า FORD นะคะพี่ แล้วก็ใส่ตัวของเอ่อครอบไฟหน้านะคะ แล้วก็ใส่ของตัวสกู๊ปสกู๊ปหน้าค่ะ ส่วนด้านข้างเรามาดูกัน ด้านข้างเราก็จะมีตัวของซุ้มล้อ แล้วก็ล้อเป็นขอบ ยี่สิบ นะคะ แล้วก็ตัวของปีกนกเราก็เปลี่ยนเป็นของ Profender ให้พร้อมยก สอง นิ้วให้นะคะ ในตัวของด้านบนเราก็จะมีตัวราวหลังคานะคะ ที่เราติดให้แบบเพื่อสวยงามด้วย แล้วก็มีคิ้วกันสาดแท้ของศูนย์ให้นะคะ ด้านหลังจะเป็นตัวของ roll bar Outlander ค่ะ ด้านท้ายของเราก็จะมีตัวของกันชนท้าย Outlander นะคะ แล้วก็พร้อมตัวของอาฝาครอบท้ายของ FORD ค่ะ ถ้าเกิดลูกค้าอยากได้แต่งหล่อๆแบบนี้ให้ติดต่อหาไมค์เลยได้ที่ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สาม เก้า แปด สี่ สาม แปด นะคะ ที่ ไมค์ ฟอร์ดพระราม ห้า นะคะ หรือ walk in เข้ามาหาไมค์ที่ที่ฟอร์ดพระราม ห้า เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ